ค่ะวันนี้นะคะพวกเราลูกหลานชาวอโศกมาในนามของกลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวอโศกที่จะร่วมแสดงจุดยืนในการขอคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 ทั้งฉบับ ร่วมกับทางกลุ่มไทยภักดีคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะคะ เนื่องจากพวกเรามาอย่างสงบสันติอหิงสาและเราก็เคารพในกฎหมาย ในเมื่อมีกฎหมายออกมาว่าปิดพื้นที่โดยรอบรัฐสภาไม่ให้ชุมนุมนะคะ เราก็จะเคารพท่านให้อยู่ตรงไหนเราก็จะอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็จะขออ่านแถลงการณ์ของเราณจุดนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะประสานกับทางคุณหมอวรงค์อีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเราจะขับเคลื่อนขบวนของเราไปที่ไหนต่อนะคะ เดี๋ยวขอเชิญตัวแทนของกลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวอโศกนะคะ ได้อ่านแถลงการณ์ตรงนี้ เพราะว่าเรามาแสดงพลังเอาตัวตนมาแสดงจุดยืนแล้วนะคะ ก็ถือเป็นพลังทางด้านของสื่อสารที่จะสื่อออกไปถึงการคัดค้านและไม่เห็นด้วยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 จากกลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวอโศกค่ะ
ครับผมขอบคุณน้องยิ่งนะครับ ครับผม ครับผม ครับ ผมแนะนำตัวแทนของกลุ่มศิษย์เก่าและเยาวชนชาวอโศกนะครับ เรื่องการคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 กับเรียนประธานรัฐสภา เนื่องด้วยสถานการณ์เกี่ยวกับกลุ่มคนที่ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมีเจตนาที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์และสนับสนุนให้คนโกง มีที่ยืนในสังคมสามารถกระทำการอันมิชอบด้วยกฎหมายได้อย่างสุจริต ไอลอเป็นองค์กรที่รับเงินสนับสนุนจากต่างชาติ ดังนั้นไอลอจึงไม่ควรมีสิทธิ์ในการเสนอญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะเท่ากับให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงครอบงำการแก้ไขรัฐธรรมนูญของไทย ซึ่งปรากฏว่า ญัตติขอแก้ไขรัฐธรรมนูญของไอลอได้ขอยกเลิก พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการปกป้องและปราบปรามการทุจริตด้วย การยกเลิกกฎหมายดังกล่าวย่อมมีผลเป็นการยกเลิกการลงโทษ ผู้ที่ถูกศาลได้พิพากษาลงโทษในคดีทุจริตตามกฎหมายปปช และคณะกรรมการปปช ได้ดำเนินการสอบสวนและฟ้องคดีต่อศาล กลุ่มศิษย์เก่า และเยาวชนชาวอโศกและชาวกองทัพธรรม เป็นกลุ่มที่เห็นด้วยกับการใช้รัฐธรรมนูญปี 60 ขออภัยครับ รัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่กำจัดคนโกง สนับสนุนคนดี ซึ่งมีคุณค่าหลายประการดังนี้ ข้อ 1 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบคนโกง ซึ่งนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาได้กล่าวไว้ ข้อ 2 เป็นรัฐธรรมนูญที่ระบุให้ผู้ที่กระทำความผิดทางการเมืองนั้น สามารถถูกดำเนินคดีได้โดยไม่มีกำหนดหมดอายุความ และผู้ที่อยู่ภายนอกราชอาณาจักรนั้นไม่สามารถเป็นโจทก์หรือให้ผู้อื่นเป็นตัวแทนโจทก์ฟ้องร้องผู้อื่นในราชอาณาจักรได้ เว้นแต่เจ้าตัวจะเข้ามาอยู่ในภายในราชอาณาจักรเท่านั้น ข้อ 3 เป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นไปเพื่อพัฒนาประเทศชาติไปสู่สังคมอันสงบ ไปสู่สังคมอันสงบร่มเย็น ข้อ 4 เป็นรัฐธรรมนูญที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย กลุ่มศิษย์เก่าเยาวชนชาวอโศกและชาวกองทัพธรรม มีความเชื่อมั่นจึงออกมาแสดงพลังร่วมสนับสนุนกลุ่มไทยภักดี นำโดยคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม ที่ออกมาร่วมกันคัดค้านการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 แต่เราล้วนมีความเชื่อมั่นในรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่ได้ผ่านประชามติเห็นชอบโดยคนไทยกว่า 16 ล้านคน และเรานั้นมีความรักความเคารพเทิดทูนบูชาในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จึงออกมาร่วมพลังเพื่อให้กำลังใจแด่คนที่จะปกป้องชาติบ้านเมืองด้วยความบริสุทธิ์ใจ และใคร่ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน ช่วยกันออกมาแสดงพลังเพื่อหยุดร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ที่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยโดยทั่วกัน
Ensure peace and happiness. Pretty much that's it.
อันนี้จะพูด จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบนะครับ กลุ่มศิษย์เก่าเยาวชนชาวอโศกและชาวกองทัพธรรมครับ